สารอะไรเปียกๆวะ โอ้โหเห็นชัดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการกอฟตี้ทีวีนั่นเองครับ ก็มีแขกรับเชิญครับ มีแขกของเราชื่อว่า One Farm Field ครับ โอเคครับ เราจะมาถ่ายครับ ไอ้คัตเตอร์ครับอ้าวถ้ามึงดูคลิปนี้มึงดูไอ้แนวเลยครับ
หันหลังมานะครับ
แล้วมึงทำต่อหน้าตาคมมึง
ดูน้องมึงครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับทรมานเพื่อน
น้องมึงครับ ครับ
เอาออกดิเฮ้ย มันไม่โดน ดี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  ดีดี
นี่ครับไอ้คัตเตอร์ ถ้ามึงดูคลิปนี้ดู น้องมึงดิ โคตรเร็วชิบหายเลย
มึงเหมือนกันเลยไอ้เฮีย
เอ้ากูเป็นคนถ่ายเฉย
กูด่าต่อมา
ครับในสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไม่ได้ครับ
You know my heart's stereo, the only place for you. <laughs>